สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำแผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ มาเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ของเราโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ลุงตุ้ยก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ประมาณ ห้าถึงหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันดูนะครับ แล้วก็ลุงตุ้ยก็จะมีหัวชาร์จเป็นหัวไทซีกับหัวมินินะครับ แต่ว่า ลุงตุ้ยจะทำเป็นหัวมินิก่อนนะครับ นี่พอดีแสงแดดผ่านเข้ามาในบ้านตรงนี้พอดีเลยนะครับ ลุงตุ้ยก็จะวางแผงโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาวัดดูนะครับว่าเขาจ่ายไฟอยู่ที่เท่าไหร่ ปรากฏว่าแสงแดดเข้ามาที่หก โวลต์กว่าๆแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นที่ชาร์จ แบตเตอรี่ ชาร์จที่โทรศัพท์ของเราได้นะครับ วันนี้ลุงตุ้ยจะใช้หัวมินิ มาทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดสายตรงนี้ทิ้งออกก่อนนะครับ นี่ตัดขาดไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะผ่าสายไฟเพื่อที่จะเอา สายด้านในออกมาใช้งานนะครับ มันก็จะมีอยู่สี่สายตรงนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะครับ เราจะใช้สายไฟ สองเส้นเท่านั้นเองนะครับ ก็คือสีดำกับ สีแดงนะครับ เป็นขั้วบวกกับขั้วลบแบบนี้เลยนะครับเส้นอื่นเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่เราไม่ใช้เราก็ตัดออกไปเลย ประมาณแบบนี้นะครับ ให้ความยาว ประมาณพอเพียงพอนะครับ ตรงนี้ ต่อมาเราจะเอามาเข้าที่ สายของโซลาร์เซลล์นะครับขั้วบวกขั้วลบก็ใส่เข้าไปให้ถูกขั้วนะครับ สีแดงเราก็วัดสายไฟให้พอดีก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องทำการบัดกรีหรือมัดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมพันเทปพันสายไฟหรือไม่ใช้ท่อหดก็ได้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำให้ถูกขั้วนะครับ ความยาวของสายไฟก็ให้เพียงพอนะครับ จะได้ ไม่ดู เกะกะแบบนี้นะครับเนี่ยลุงตุ้ยก็ใช้ความยาวประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือลุงตุ้ยใส่ท่อหดเอาไว้แล้วนะครับ เป็นสีแดง แบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ใส่ท่อหดเข้าไป อ่าเป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกก็เสร็จแล้ว อ่าตรงนี้ต่อมาขั้วลบก็เหมือนกันนะครับ สีดำเราก็ตัดสายให้เพียงพอเลยนะครับ นี่ การตัดสายตรงนี้ เราต้องวัดให้ดีนะครับ อ่าให้ให้พอดีกับสายที่เราจะทำการบัดกรีกันนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ผ่าสายไฟแล้วก็อย่าลืมใส่ท่อหดด้วยนะครับ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ ไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยเห็นว่ามันจะทำประโยชน์ได้เล็กๆน้อยๆเราก็เอามาทำเป็น ที่ชาร์จโทรศัพท์ของเราโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟบ้านก็ได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราอยู่ ไฟฟ้าดับหรือไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็ใช้ตัวนี้ชาร์จโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ นี่เราก็ ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ท่อหดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ขั้วลบ ใช่ไหมครับ เราก็ทำการบัดกรีต่อให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ต้อง อ่าเหนียวแน่นเลยนะครับ ใส่ให้คงทนแล้วก็บัดกรีให้เรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้แค่ สองขั้วเองคือขั้วบวกกับขั้วลบ เส้นอื่นๆก็เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาก็ได้นะครับ ปล่อยเข้าไปเลยเราตัดทิ้งออกไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูประมาณแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ แต่ที่สำคัญต้องใช้ไฟไม่เกิน ห้าหก โวลต์ยังได้อยู่นะครับ ถ้าหลายโวลต์ขึ้นไป แปด เก้า สิบ แบบนี้ไม่ไม่เหมาะกับโทรศัพท์ของเรานะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของเรารับไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้เขาโทรศัพท์เขาก็จะมี บี เอ็ม เอส อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็เพียงแต่หาพลังงานใส่เข้าไปก็คืออ่าโซลาร์เซลล์ของ แผงอันนี้นะครับ นี่ เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณแบบนี้นะครับ นี่เลย โอเคครับ อ่า ต่อมาเมื่อเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรง อันนี้ในกรณีที่เป็น หัวมินิ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นหัวไทซีก็ได้นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ของลุงตุ้ยเครื่องนี้มันเป็นหัวมินินะครับ นี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาแผงไปหาวางตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีตะขอตรงนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ เอาไปห้อยหรือแขวนให้โดนแสงแดดก็ ก็กำลังดีเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายกว่าๆนิดๆนะครับ แสงแดดกำลังดีเลย เราก็เสียบเข้าไป แล้วเรารอลองดูแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้ว นี่มันจะมี อาการโต้ตอบแบบไหน อันนี้ขึ้นแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์การชาร์จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณแบบนี้นะครับ นี่เลย อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่โทรศัพท์ตัวนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ นี่ การสังเกตก็จะดูไฟตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ก็คือไฟที่เขากำลังทำงานนะครับ เราก็ทำการชาร์จทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่า แสงแดดก็ขึ้นอยู่กับแสงแดดด้วยนะครับ ถ้าแดดแรงๆ แดดจ้าๆก็จะได้พลังงานที่ดีนะครับ ตรงนี้เราก็วางทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ สัก ระยะหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คดูนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็วางเอาไว้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เขาก็ทำการชาร์จของเขาไปนะครับ เมื่อเรา ได้ระยะพอประมาณเราก็ตรวจเช็คดูเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเขาชาร์จไฟเข้าไปหรือเปล่า เมื่อได้กำหนดสัก ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ลุงตุ้ยทิ้งระยะไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วมาดู แบบนี้นะครับ แดดมันก็จะสว่างมืดๆ เพราะว่าฝนมันจะตกด้วยนะครับ นี่ลุงตุ้ยชาร์จได้ สี่โวลต์เลย สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่เราจะเริ่มเปิดได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราก็ชาร์จทิ้งเอาไว้ อันนี้ในกรณีที่เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้มาช่วยแทนนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ